คุณเคยสงสัยไหมว่าแมวของคุณมักจะอยู่มุมนั้น มุมเดิม นั่งนิ่ง เงียบ ไม่ร้อง ไม่เล่น ไม่ขออะไรเลย แค่นั่งอยู่ตรงนั้นคล้ายกับรูปปั้น หลายคนมองว่าแมวขี้เกียจ บางคนก็คิดว่าเบื่อ หรือแอบกังวลว่าอาจจะป่วยหรือไม่ แต่ความจริงก็คือ การที่แมวนั่งเงียบๆมุมเดิม ไม่ได้เป็นพฤติกรรมแบบสุ่มครับ และไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอารมณ์เดียว มันคือผลรวมของสัญชาตญาณความรู้สึกปลอดภัย ความทรงจำ การรับรู้โลกในแบบที่ต่างจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า แมวไม่ใช่สัตว์ที่อยู่กับกิจกรรมครับ เหมือนคนหรือสุนัข ชีวิตของแมวถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานน้อยที่สุดเพื่อความอยู่รอด เนื่องจากแมวเป็นสัตว์ที่เป็นนักล่าที่รอครับ ไม่เหมือนกับหมาหรือเสือ สัตว์สี่ขาอื่นๆครับ เพราะว่าสัตว์ประเภทนั้นจะต้องวิ่งดมและหา แต่แมวคือการรอครับ รอแล้วค่อยไล่ การนั่งนิ่งๆไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ในหัวของแมวอาจจะกำลังประมวลผลสิ่งที่อยู่รอบตัวทั้งหมด เสียงเล็กๆ กลิ่นอ่อนๆ การเคลื่อนไหวที่เรามองไม่เห็น สำหรับแมว การนิ่งคือโหมดพร้อมครับ พร้อมแบบไม่ใช่ปิดกั้นด้วยนะครับ สิ่งแรกที่แมวจะเลือกก็คือมุมเดิมครับ เป็นมุมที่น้องรู้สึกปลอดภัย แมวเป็นสัตว์ที่ให้ค่ากับพื้นที่มากกว่าสังคม พื้นที่ที่มันเลือกจะต้องตอบโจทย์อย่างน้อย สาม อย่าง หนึ่ง มองเห็นรอบตัวได้ สอง ควบคุมทางเข้าและออกได้ สาม ครับ ไม่มีสิ่งคุกคามที่คาดเดาไม่ได้ มุมห้อง มุมโซฟา ใต้โต๊ะ ข้างตู้ คือพื้นที่ที่แมวสามารถเห็นภาพโดยรวมได้ โดยที่ไม่ต้องอยู่กลางแจ้งคล้ายกับมนุษย์ ส่วนใหญ่มนุษย์นั้นจะชอบอยู่ที่กลางห้องครับ แต่แมวชอบอยู่ในตรงที่ไม่ต้องระวังด้านหลัง ดังนั้นเนี่ยการนั่งมุมเดิมๆซ้ำๆคือการยืนยันว่า ที่ตรงนั้นเป็นที่ปลอดภัย และก็ยังคงปลอดภัยอยู่ อีกเหตุผลหนึ่งที่คนมักมองข้ามก็คือกลิ่นครับ ในโลกของแมวไม่ได้ถูกนำทางจากรูปภาพเพียงอย่างเดียว แต่กลิ่นคือแผนที่ชีวิตเลย มุมที่แมวเลือกมักจะมีกลิ่นของตัวเองสะสมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นจากต่อมที่หน้า แก้ม ลำตัว หรืออุ้งเท้า ทุกครั้งที่แมวนั่ง นอน หรือถูตัว มันกำลังทิ้งสัญญาณว่า นี่เป็นที่ของฉันนะ กลิ่นนี้ทำให้แมวรู้สึกมั่นคง เหมือนกับมนุษย์ได้กลับบ้านและได้กลิ่นบ้านของตัวเองอย่างไงอย่างนั้น มุมเดิมไม่ใช่แค่มุมครับ แต่คือฐานทางอารมณ์ บางครั้งแมวเลือกมุมเดิมเพราะอุณหภูมิ แมวสามารถรับรู้ความร้อนเย็นได้ไวมากๆ จุดที่แสงอ่อนๆตอนเช้า พื้นกระเบื้อง ที่เย็นในช่วงบ่าย หรือข้างเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อุ่นในตอนกลางคืน ล้วนเป็นเหตุผลที่แมวกลับมานั่งจุดเดิมซ้ำๆ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก สำหรับแมว ความสบายใจทางกายคือความจำเป็น ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย อีกชั้นหนึ่งที่ลึกก็คือเรื่องการควบคุมครับ แมวเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบคาดเดา เสียงดังก็ไม่ชอบ และการเคลื่อนที่เร็ว คนเดินไปมา หรือสัตว์อื่นๆ อาจทำให้แมวเครียดได้โดยที่ไม่ได้รู้ตัว มุมเดิมมักเป็นจุดที่เกิดเรื่องเหล่านี้น้อยที่สุดครับ หรืออย่างน้อยก็เกิดในรูปแบบที่แมวคุ้นเคย การนั่งเงียบๆ จึงไม่ใช่การหนีครับ แต่การเลือกสภาพแวดล้อมต่างหาก ที่แมวรู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ ถ้ามองในมุมจิตวิทยา แมวไม่ได้แสดงอารมณ์แบบตรงไปตรงมาเหมือนคนหรือสุนัขครับ แมวไม่มีร้องไห้ ไม่มีฟูมฟาย ไม่บอกว่าเครียด แต่จะแสดงออกด้วยการลดการเคลื่อนไหว การนั่งนิ่งมุมเดิมอาจเป็นสัญญาณที่มันกำลังประมวลผลของความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครับ เช่น มีคนใหม่เข้ามา ย้ายของ เปลี่ยนตารางเวลา หรือแม้แต่เจ้าของอารมณ์ไม่เหมือนเดิม แมวสามารถรับรู้อารมณ์นั้นได้เป็นอย่างดี แม้เราจะไม่พูดอะไรเลย อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ แมวมีความทรงจำในเชิงพื้นที่ที่สูงอย่างมาก ถ้าหากมุมหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์เช่นครับ ได้รับการปลอบ เป็นที่หลบภัย ได้พักหลังจากที่ตกใจ หรือแม้แต่เคยป่วยแล้วหายในจุดนั้น มุมนี้จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของแมวว่า เป็นที่ปลอดภัยครับ ไม่ต่างจากมนุษย์ที่ชอบไปนั่งร้านกาแฟ แมวไม่ได้ผูกพันกับสถานที่เพราะความสวยงาม แต่จากประสบการณ์และความทรงจำ ถ้าแมวของคุณนั่งเงียบมุมเดิม แต่กินปกติ เล่นบ้าง ยังคงตอบสนองต่อเสียง และดูไม่ได้เจ็บป่วย นั่นคือพฤติกรรมปกติครับ ไม่ใช่สัญญาณอันตราย แต่ถ้าแมวนั่งนิ่งผิดปกติ ไม่เปลี่ยนกิริยา นั่งหลังงอ ซ่อนตัวมากขึ้น กินน้อยลง หรือไม่สนใจสิ่งที่เคยสนใจ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าไม่สบายก็ได้ เพราะแมวเป็นสัตว์ที่ซ่อนความเจ็บเก่งมากๆ การนั่งเงียบๆ จึงสามารถเป็นได้สองแบบครับ ทั้งในเชิงปกติหรือเป็นสัญญาณเตือน สิ่งที่เจ้าของไม่ควรที่จะบังคับให้แมวออกมาจากมุมเดิมนั่นก็คือ ไม่ควรอุ้ม ไม่ควรลาก ไม่ควรพยายามทำให้มันร่าเริงครับ เพราะในโลกของแมว การถูกบังคับนั่นคือการคุกคาม สิ่งที่ดีที่สุดครับ นั่นคือการสังเกตอย่างเงียบๆ ดูความต่อเนื่องของพฤติกรรม การกิน อาหารเม็ด น้ำ การขับถ่าย การตอบสนองและท่าทางโดยรวม ถ้าแมวเลือกนั่งมุมเดิม แปลว่ามุมนั้นมีหน้าที่บางอย่างของมัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแมวออกมาจากมุมนั้นเลยครับ แต่สามารถเสริมความรู้สึกปลอดภัยได้ เช่น เพิ่มที่นอนเข้าไป หรือวางผ้าหรือกล่อง ทำให้เป็นพื้นที่ของมันอย่างเป็นทางการ เพราะน้องได้เลือกมุมนั้นไปแล้ว ในอีกมุมหนึ่งการที่แมวนั่งเงียบๆมุมเดิม ยังสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ด้วยครับ มนุษย์มักรู้สึกว่าการอยู่นิ่งๆคือการเสียเวลา แต่สำหรับแมว การอยู่นิ่งคือการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้คิดถึงอนาคตครับ ไม่จมกับอดีต มันอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ แค่ฟังครับ เสียงลมหายใจ ฟังเสียงและความรู้สึกทางภาษากาย มุมเดิมจึงไม่ใช่เรื่องที่จำเจ แต่เป็นพื้นที่ที่แมวของคุณได้เลือกด้วยตัวเองแล้ว ถ้าเรามองลึกลงไปครับ การที่แมวไม่ยอมเปลี่ยนมุมบ่อยๆ อาจเป็นบทเรียนเล็กๆสำหรับคนก็ได้ ว่าบางครั้งความสงบไม่ได้อยู่ที่มีอะไรเข้ามาใหม่ครับ แต่การอยู่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยแล้วนั่งเงียบๆ โดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น ถ้าหากในวันหนึ่งแมวของคุณนั่งมุมเดิมเงียบๆ แล้วคุณเผลอไปนั่งลงใกล้ๆ โดยไม่รบกวน คุณอาจจะเริ่มเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมสำหรับแมว การอยู่ด้วยกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องสนทนาอะไรทั้งสิ้นครับ แค่ไม่ทำลายความสงบสุขของกันและกัน ก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นสำหรับในคลิปนี้ผมมีเจตนาที่อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจถึงพฤติกรรมของแมวที่อยู่ที่บ้านครับ ว่าการนั่งเงียบๆมันไม่ใช่ว่าน้องป่วยหรือมีปัญหาครับ แต่อาจจะเป็นที่ที่น้องชอบมากที่สุด ที่แมวของคุณได้เลือกมุมนั้นไปแล้วนั่นเอง ส่วนที่เหลือครับ การที่เราเป็นเจ้าของคือการส่งเสริมครับ ไม่ว่าจะเอาอะไรไปไว้ที่ตรงนั้นก็ตาม เพื่อให้น้องมีที่เป็นของตัวเองนั่นเองครับผม